ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ผู้รับเหมาเขาออกใบเสร็จในการเบิกงวดงานไหมคะต้องออกนะครับถ้าเป็นบุคคลก็ต้องให้เซ็นรับนะครับวิธีการก็คือเอาบัตรประชาชนถ่ายบัตรประชาชนมาเขียนลงไปเลยครับว่ารับเงินงวดที่2เป็นเงินเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วเซ็นชื่ออันนี้ถือเป็นใบเสร็จได้นะครับต้องมีใบรับเงินทุกครั้งนะครับถ้าโอนก็เก็บสลิปโอนไว้แล้วมันจะมีพิมพ์ในโน้ตพิมพ์เวลาเราโอนเราพิมพ์ได้ใช่ไหมเหมือนบันทึกอ่ะเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับเป็นค่าอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นใบเสร็จได้นะครับตู้ที่ทำจากไม้อัดช่างใหม่มารับงานคือบอกสีที่พ่นไม่เสร็จต้องเก็บสีทำใหม่ช่างเก่าบอกทำเสร็จแล้วไม่รู้หรอกครับช่างเก่าบอกของเขาเสร็จแล้วแต่ช่างใหม่มาบอกไม่เสร็จต้องทำใหม่อันนี้เจอประจำแม้ถ้างานผนังก่ออิฐฉาบปูนก็จะเจอนะครับไม่ใช่แค่ตู้อย่างเดียวคือบางทีนะเสร็จแล้วพอช่างใหม่มาช่างเก่ามันมีปัญหาออกไปช่างใหม่มามันจะบอกว่าเอียงครับผมต้องแก้ต้องทำใหม่เสียเงินล้วนๆนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะตู้ครับถ้าจะเจอทุกเคสเลยก็ถามว่ารู้ได้ไงถ้าอะไรที่เราพอมองเห็นอย่างเช่นตู้อย่างเงี้ยทำสีอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราดูว่าถ้าอย่างเงี้ยคือเราโอเคไหมถ้าเราโอเคว่าสีแบบนี้คือเราโอเคแล้วเราก็ถือว่ามันเสร็จโอเคไหมครับแต่ถ้าเราไม่โอเคก็แสดงว่าต้องให้ช่างใหม่มันทำแต่ว่าเขาก็คิดตังค์เพิ่มอันนี้มันก็คือคำตอบก็อยู่ในคำถามฝ้าเพดานที่ช่างทิ้งไปไม่เสร็จจะทำไงต่อดีมันหาช่างมาทำยากยิ่งงานเล็กอ่ะแล้วก็ถ้ามานะเขาก็ชาร์จค่อนข้างแพงคำตอบก็อยู่ในคำถามแล้วครับก็คือต้องหาช่างมาทำนะครับ มีใครทำรางน้ำและท่อระบายน้ำฝังไว้ในกำแพงบ้านและฉาบปิดรวมทั้งท่อน้ำที่อยู่นอกบ้านก็ทำผนังปิดหมดแน่นอนถ้าทำไว้ในผนังก็ไม่มีทางเลือกคุณต้องทุบผนังอย่างเดียวและที่สำคัญนะกว่าคุณจะรู้ว่ามีปัญหาเนี่ยปัญหามันจะลามไปนึกออกไหมบางทีน้ำมันรั่วคุณฝังท่อไว้ในผนังน้ำอาจจะรั่วไม่เยอะกว่าคุณจะรู้ว่ามันรั่วบางทีมันไปซึมมันรั่วตรงนี้มันไปซึมปลายสุดของผนังตรงนู้นแล้วกว่าจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบางทีไม่รู้เลยกลายเป็นว่าต้องทุบทั้งแผงเลยเพราะไม่รู้มองไม่เห็นทดสอบไม่ได้ว่ามันรั่วจากตรงนี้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 นึกออกไหมและการที่มันซึมไม่ใช่ว่ามันรั่วตรงนั้นมันอาจจะซึมผ่านร่องอิฐอะไรที่มันไปได้ของมันแล้วไปโผล่ตรงนู้นเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับหลีกเลี่ยงเดินลอยได้เดินลอยหลบอยู่ตรงไหนออกแบบตั้งแต่ออกแบบเลยหลบได้หลบแล้วก็เจาะเข้าอย่างเดียวพยายามให้ฝังน้อยที่สุดจากพื้นขึ้นมาแล้วงอออกก็ฝังช่วงสั้นๆอย่างเงี้ยได้ถ้ารู้มีปัญหามันยังเลาะได้พยายามอย่าแบบเพศโอ้โหเดินไปจ่ายอยู่ในผนังจ่ายหัวนั้นจ่ายหัวนี้เวลามีปัญหาแล้วคุณจะไม่รู้เลยกว่าคุณจะรู้อะรับรองเละเละเลยล่ะ ท็อปโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานวางทีวีควรใช้วัสดุแบบไหนส่วนใหญ่งานเฟอร์นิเจอร์ครับจะใช้พวกวีเนียร์นี่แหละครับพวกแผ่นปิดผิวแผ่นปิดผิวทั้งหลายแหล่เพราะมันเป็นงานกึ่งกึ่งเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้าคุณอยากได้แข็งทนนะมันก็หินเทียมอะไรก็ได้แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการโต๊ะทำงานนะยกเว้นคนที่ชอบกระจกก็ได้ก็มีประมาณ3อย่างเนี้ยครับไม่ค่อยมีใครปูกระเบื้องถ้าครัวเงี้ยก็พวกหินเทียมเงี้ยโอเคนะครับหินเทียมหินอ่อนอะไรพวกนี้โอเคแต่ถ้าเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะทีวีมันคืองานเฟอร์นิเจอร์ครับซื้อพวกลามิเนตพวกเนี้ยมาปิดผิวลายสวยๆเยอะแยะเลยอยากให้ลุงช่าง พูดเรื่องพื้นปูนรอบบ้านแบบโรยหินกรวดสลับหินศิลาค่ะไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้คืองานตกแต่งคือเหมือนกับงานตกแต่งคุณอยากได้อะไรแบบไหนคุณทำได้หมดเลยอาจจะซื้อแผ่นศิลาแลงมาวางเว้นร่องแล้วก็เอาหินกรวดสีโน้นสีนี้มาใส่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโครงสร้างเลยขอให้แค่คุณปรับดินให้เรียบให้แน่นไม่ยุบเสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องที่คุณจะดีไซน์เลยว่าคุณอยากจะเอาแผ่นปูนมาวางเว้นร่องแล้วก็เอาหินโรยอะไรก็ตามทำได้หมดเลยครับอันนี้ขึ้นกับจินตนาการกับการออกแบบนะครับไม่มีข้อจำกัดแล้วก็ไม่มีข้อระวังอะไรมากนะครับมันทรุดมันเอียงไปบ้างก็เป็นเรื่องของดินมันไม่เดือดร้อนอะไรใครแล้วก็ไม่มีการแตกร้าวหลังคาห้องครัวห้องต่อเติมควรลาดเอียงเท่าไหร่คะขึ้นกับตัวมุงครับที่ลุงช่างบอกถ้าเป็นแฟลตเลยต้องเป็นคอนกรีตแต่คำว่าแฟลตเลยมันก็ต้องให้เอียงไปทางน้ำไหลไปทางใดทางหนึ่งอย่างน้อยถ้าเป็นหลังคาคอสลออย่างนี้ละกันถ้าเป็นหลังคาคอสลอมันเหมือนเรียบแต่เวลาคำถามคือเวลาเทต้องให้เอียงไม่ควรจะเอียงครับไปหาจุดที่เราระบายน้ำเนี่ย slope คือ1ต่อ200 1ต่อ200คือ2ทุกๆ2เมตรคุณต้องยก1เซนถ้าคุณ10เมตรคุณต้องยก5เซนจากหัวถึงปลายเนี่ยถ้าคุณระบายทางนี้ทางนี้คุณต้องยก5เซนถ้าตรงนี้คุณ10เมตรอันนี้คือ1ต่อ200ถ้าน้อยสุดคือ1ต่อ500แต่1ต่อ500เนี่ยโอกาสที่ช่างจะทำแล้วแบบตกหลุมเนี่ยเยอะถ้าชัวร์ๆ1ต่อ200เนี่ยโอกาสที่จะตกหลุมกลางเนี่ยน้อยนะครับอันนี้คือพื้นคอสลอหรือพื้นแผ่นเรียบส่วนถ้าคุณใช้วัสดุอื่นมุงหลังคาลุงช่างเคยพูดตัวเลขพวกนี้ไว้หลายครั้งแล้วถ้าเมทัลชีต 5% คือน้อยมากแหละแต่อย่างน้อยขอ 5% นะครับจริงๆตามตัวเลขเมทัลชีตเนี่ยได้ถึง 2% แต่ 2% คุณต้องเป็นชิ้นเดียวไม่มีมาทับกลางกันแต่ลุงช่างก็เลยแนะนำว่าเอา 5% แล้วก็มากกว่า 5% เนี่ยไม่มีปัญหาซึ่งมันมีตัวเดียวที่ใช้ 5% ได้คือเมทัลชีตถ้าคุณจะใช้กระเบื้องลอนคุณต้อง slope เยอะขึ้นละ12องศาอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่5องศา5องศาครับถ้าเมทัลชีต5องศาแต่ถ้าเป็นกระเบื้องลอนคุณต้องใช้12องศาไม่งั้นน้ำย้อนได้เวลาฝนมันแทงแบบนี้น้ำย้อนน้ำจะเข้านะครับคุณต่ำกว่า12อ่ะได้ไหมได้แต่คุณมีความเสี่ยงที่น้ำจะย้อนเวลามุงถ้าเป็นกระเบื้องโมเนียคุณต้องใช้ถึง30องศาถึง35องศาไม่งั้นน้ำย้อนเลยอันนี้ย้อนเด็ดขาดเลยเพราะมันทับกันน้อยมากเพราะฉะนั้นคำตอบคืออยู่ที่คุณเลือกใช้อะไรถ้าเลือกใช้อะไรก็ต้องมีใช้ข้อจำกัดของ slope ตามชนิดของกระเบื้องนะครับสามารถรีโนเวทโดยการเพิ่มเสาและพื้นชั้น2บนโครงสร้างบ้านเดิมได้ไหมคะทุกอย่างต้องตรวจสอบรายการคำนวณหรือตรวจสอบโครงสร้างทั้งหมดเลยครับได้หรือไม่ได้แล้วแต่บางทีไม่ได้เสริมได้บางทีไม่รู้จะเสริมยังไงก็ทำไม่ได้เป็นเคสเคสไปอันนี้ไม่มีคำตอบตายตัวนะครับแต่ต้องเช็คคือยืนยันว่าต้องเช็คทุกอันนะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพิ่มน้ำหนักเพิ่มพื้นอะไรพวกนี้ต้องเช็คต้องแน่ใจอ่ะต้องแน่ใจจริงๆนะครับ งานนี้ดีลุงช่างชอบหน้าที่ของโฟร์แมนต้องทำอะไรบ้างครับอันแรกคือไม่ใช่ผู้คนดีไซน์คือต้องมีแบบมาให้ถ้าโฟร์แมนนะโฟร์แมนไปคุมหน้างานต้องมีแบบมาให้โฟร์แมนยืนตรงนี้มือหนึ่งโฟร์แมนคือรับอะไรมาต้องมีแบบมีแผนงานมี schedule ถูกไหมครับเฮ้ยต้องวันนี้เดือนนี้ทำอะไรปีนี้ทำอะไรจนมาถึงวันนี้ทำอะไรรู้อย่างนี้ปุ๊บรู้แผนงานเขาจ่ายงานมาให้แล้วปุ๊บอันที่สองคือไปดูว่าเขาทำตามนี้หรือเปล่าถูกไหมทำตามแผนงานหรือเปล่าทำตามแผนงานหรือเปล่าทำถูกต้องหรือเปล่าทำถูกต้องหรือเปล่าก็คือดูแบบหันมาดูแบบเหล็กข้างบน3เส้นที่ช่างทำ3เส้นหรือเปล่าถูกต้องตามแบบหรือเปล่าเนี่ยหน้าที่ของโฟร์แมนเลยแหละลุงช่างอธิบายแบบ basic basic อย่างนี้มันนอกนั้นก็จะเป็นหน้าที่ทางเทคนิคเช่นเฮ้ยไม้แบบค้ำยันตีตะปูดีหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าฝนฟ้าแบบนี้เฮ้ยมันไม่ควรจะเทก็ต้องรู้โฟร์แมนต้องรู้นะครับไปรายงานได้ไปขอความเห็นได้ว่าพี่ครับผมว่าฝนจะตกไม่ควรเทนะครับเดี๋ยวหน้าปูนเสียเรื่องพวกนี้เขาต้องรู้เป็น basic เหมือนที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยโฟร์แมนต้องรู้เพราะนั้นเขาจะดูแลหน้างานแบบนี้ถูกต้องตามแบบหรือเปล่าถูกต้องตามแผนงานหรือเปล่าอู้หรือเปล่าถ้าเป็นโฟร์แมนของผู้รับเหมาก็คือไปดูคนงานอู้หรือเปล่าได้งานตามที่ควรจะได้หรือเปล่าเฮ้ยก่ออิฐต้องได้3แผงดิวันนี้8แผนงานเนี่ยคุยกันไว้แล้วต้องได้3แผงช่างอู้เปล่าทำไมวันนี้มันออกมาแผงเดียวนี่ก็เป็นหน้าที่นอกนั้นก็คงมีย่อยๆอีกแต่หลักๆก็คือดูเรื่องเวลาดูเรื่องการทำงานความเรียบร้อยและเป็นไปตามแบบหรือเปล่าเอาถ้าสรุปแบบหัวข้อใหญ่ๆก็ประมาณนี้